Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผม แล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับผม แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นที่ฮ่องกง เกี่ยวข้องกับรายการมวย เกี่ยวข้องกับรายการมวยชื่อหนึ่ง ที่ชื่อว่า L1 World มวยไทยแชมเปี้ยนชิพ กลายเป็นที่รองรับอาจจะถูกยึดจากกุนขแมร์ก็ได้ครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับฮ่องกง จีนเนี่ยรู้สึกว่าจะปูทางหรือจะโรยด้วยกลีบกุหลาบให้กับกุนขแมร์และกับประเทศเขมร เป็นเช่นนี้นะครับ มีหลายคนบอกว่ารายการนี้มันทะแม่งทะแม่ง ก็รู้อยู่ว่ากุนขแมร์เนี่ยมีปัญหากับมวยไทย มันอยากครองโลก แล้วต่อไปต่อมามันทำมาหากินภายในไม่ได้ ต่างชาติไม่ยอมรับ ถ้าอะไรที่เกิดขึ้นกับทางจีนเนี่ยรู้สึกว่าจะมี connection พิเศษ ออกมาพูดแบบว่าคือเกลียดไทยมากจนเหิมเกริมเนี่ยไม่ไว้หน้านะฮะปีที่แล้วรองมวยกุนขแมร์เนี่ยเขาเอะอะโวยวายเพราะว่ามวยเขาไปได้แชมป์ที่รายการนี้ คือมันง่ายดายมากรายการนี้ เพราะรายการนี้ไม่มีคนไทยไปต่อย แต่รายการนี้เขาปั้นมวยไทยจากชาติอื่นๆ ต่อยครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ยก็เอาไปต่อยรายการนี้ ปีที่แล้วจำได้ไหมครับ ที่เขาไปได้แชมป์แล้วมาโวยวายว่าเข็มขัดไม่มีธงเขมรได้อย่างไร น่าตบหัวทิ่มนะ ก็รายการนี้คือมวยไทยชื่อมวยไทย ก็คุณไม่ต้องการร่วมกับมวยไทย ก็คุณแสดงตัวว่ากุนขแมร์ใหญ่กว่ามวยไทย เป็นต้นตำรับมวยไทย มวยไทยเขาก็ sanction มวยไทยก็ sanction แบน ไม่ร่วมสังฆกรรมด้วย แต่เขมรเขาไม่มีปัญญาที่จะทำขึ้นมา หรือจะสร้างให้กุนขแมร์ทั่วโลกดังทั่วโลก มีรายการนี้รายการเดียวครับ ที่มีคำว่ามวยไทยเนี่ย แล้วเชิญกุนขแมร์ไปต่อย connection กับจีนเนี่ย ไปต่อยเขาเอะอะโวยวาย คือเขาไปที่รายการนี้เขาเรียกร้องอะไรก็ได้ครับ เอะอะโวยวายว่าทำไมให้กุนขแมร์ไปต่อย เพราะว่าเขาอ้างว่ากุนขแมร์ไปต่อย เขาไม่ได้ว่ามวยเขาคือไปต่อยมวยไทย แล้วเขาได้แชมป์ ปัญหาคือเชิญไปได้ยังไง ประธานคนนี้มีข้อสงสัยเยอะ ให้คนไทยและมวยไทยสมาคมมวยไทยโลกเนี่ยจับตาดูนะครับเหมือนกัน ปีนี้พาไปชก2คนด้วย ปีนี้เขาบอกว่าดีใจที่รายการนี้ L1 World มวยไทยแชมเปี้ยนชิพ ตั้งขึ้นมาซะหรูเลย แต่ลักษณะเหมือนมวยวัดนะ แล้วมาเชิญมวยกุนขแมร์ผมว่ามี connection กับจีน แล้วก็เชิญไป แล้วมันปากเป็นยังไงครับ มันพูดว่า มาแข่งที่ฮ่องกงครั้งแรกเข็มขัดไม่มีธงเขมร แต่มาครั้งที่สองมีธงเขมร ขอบคุณจริงๆหวังว่าครั้งหน้าจะมีคำว่ากุนขแมร์บนเข็มขัด ตามด้วยนะครับแปะธงเขมร แล้วก็รูปหัวใจสีแดง ตามด้วยธงจีน แค่นี้ก็เห็นว่ามันแปลกๆแล้ว มวยไทย ประเทศแม่ของมวยไทยนี่ไม่สังฆกรรมกับกุนขแมร์ แต่รายการนี้เรียกว่าแหกข้อ ถูกบีบหรือเปล่า เอาเป็นว่ารายการนี้อาจจะเป็นเวทีที่จะสร้างกุนขแมร์ให้เกิดขึ้นในนานาชาติ วันนี้ท่านรองของเขาเป็นไงฮะโอ้ยปากสว่างครับ โอ้ยต่อไปเนี่ยปีหน้าเนี่ยต้องเอาคำว่ามวยไทยออกจากเข็มขัดนะต้องเป็นกุนขแมร์คือ พูดได้ขนาดนี้ ให้คนไทยและสมาคมมวยไทยโลกจับตา ประธานคนนี้นะครับมันทำแม่งทำแม่งนะครับ รองกุนขแมร์นี่ก็ ไม่ไว้หน้าประธานครับ เมื่อมีธงแล้วต่อไปก็คือลบคำว่ามวยไทยออกซะ คือเอาเป็นว่าคำพูดของเขาเนี่ยได้ใจคนเขมรทั้งประเทศ ก็คือสร้างความเกลียดชัง มวยไทยกับคนเขมรเรียบร้อยแล้วคือโอ้โหเจ๋งว่ะไม่กลัวคนไทยเว้ยไม่กลัวมวยไทยเว้ยโอ้ยอย่างเงี้ย ได้ใจไปเต็มๆรายการนี้เนี่ยนะฮะ มาจากประธานคนนี้ คนคนนี้จำไว้ให้ดีนะครับ เขาพูดเขาให้สัมภาษณ์เมื่อไหร่เขาจะบอกว่าเขาจะส่งเสริมมวยไทย ประมาณว่ายอมตายเพื่อจะอุทิศ วัฒนธรรมมวยไทยเนี่ยให้ยิ่งใหญ่ จำคำนี้ไว้นะครับ มารู้จักกับประธานคนนี้นะครับที่อ้างตัวว่าเป็นประธานนะครับเวทีมวยนี้ ยอมรับนะครับว่ามวยไทยตอนนี้จะบูมไปข้างหน้า ดังนั้นใครก็ได้ที่เคยมาซ้อมมวยไทยทุกคนเนี่ยอยากไป ตั้งค่ายมวยไทย แล้วก็ถ้ามีทุนหน่อยก็ จะเปิดรายการหนึ่งรายการใดขึ้นมาให้เป็นระดับโลกของเขาเนี่ยโดยใช้คำว่ามวยไทย ตอนนี้ใครไทยทำก็ได้ครับ นะประธานคนนี้ เขาเคยต่อยมวยไทยมาเยอะนะครับ ประธานมวยรายการ L1 World มวยไทยแชมเปี้ยนชิพ เขาเป็นคนจีนหรือคนฮ่องกงนี่แหละครับ สมัยก่อนเคยไปฝึกและต่อยมวยไทยแถวพัทยา ชื่อว่า ยิปมันลุนคิม มีชื่อว่ายิปมันลุนคิม ได้รับการประกาศแต่งตั้งให้เป็นประธานให้เป็นผู้ประสานงานตัวแทนจากสมาคมมวยไทยอาชีพโลก ในเขตพื้นที่ของ GBA China ในฮ่องกงจะรู้จักดีในนามอาจารย์เยเหวินหลง อาจารย์เยเหวินหลงในชื่อของฉายาที่ว่าแชมป์มวยไทยชุดคุมทอง ผู้เก่งระดับมาสเตอร์ด้านมวยไทย ในฮ่องกง สถิติการชกมวยไทยของเขาชนะ 28 จาก 30 ไฟต์ ของการชกมวยไทยอาชีพของเขา เคยเป็นแชมป์มวยไทยที่ฮ่องกงถึง 3 สมัย รวมไปถึงแชมป์มวยโลก หลังจากเกษียณเขาก็เป็นโค้ชมวยไทยและได้ทำการก่อตั้งมวยไทยชิงแชมป์โลก L1 World มวยไทยแชมเปี้ยนชิพ และก็ได้สร้างมวยไทยเพิ่มจากรายการนี้มากมายแต่มาจากหลายเชื้อชาติ โดยตัวเขาเองก็ได้อุทิศตนเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมมวยไทย และช่วยเหลือสังคมตลอดมา การสัมภาษณ์ในสื่อจีนของเขา ฟังให้ดีนะครับ เขาได้พูดว่า มวยไทยได้มีประวัติมาอย่างยาวนานและครองตำแหน่งกีฬาการต่อสู้ระดับโลกมาแล้วหลายปีและคาดว่าจะเข้าสู่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในอนาคตอันใกล้นี้ ความรับผิดชอบส่งเสริมวัฒนธรรมมวยไทยที่ถูกต้องคือจุดมุ่งหมายที่สำคัญของเขา เป็นไงล่ะ หวานเจี๊ยบ สุดติ่งเลยนะครับ และในปีนี้เองครับ ดูแล้วนะครับ กุนขแมร์นะฮะของเขมรเนี่ย กำลังจะมาครอบงำแล้วล่ะ แสดงว่ามีการเจรจาอะไรบางอย่าง แต่มีเรื่องหักมุมนะฮะ มีเรื่องหักมุม ดูตอนท้ายนะครับ แต่เราจับตาพวกเขาตลอดไปนะครับ ปรากฏว่าในปีนี้ครับ ก็ได้เชิญมวยเขมรไปเหมือนกัน เชิญมวยกุนขแมร์ไปต่อยกับมวยไทยต่างชาติฟังดีๆนะครับ เขาเชิญเชิงเรือไว ไปจัดรายการเป็นคู่เอกเลยนะครับ เรียกว่าโปรโมทอย่างยิ่งใหญ่ และพิรุธก็คือ เพราะว่าเขาจัดโปรโมทนะครับ คู่เอกนะครับในรายการนี้ครับเรียกว่าทำลายมวยไทยพินาศแน่ เอาเชิงเรือไว้นักเตะกระดูกยุงจากเขมรต่อยกับลูก้า ลัมบาโด นักเตะอิตาลี คู่เอกนะฮะ ซึ่งลูก้านี้นะครับสถิติน่ากลัวมากครับ อาจจะเพิ่งเตะกระสอบครั้งแรกครับ เคยต่อยครั้งแรกครับ เคยต่อยมาครั้งเดียวแพ้ครับ เคยต่อยมาครั้งเดียวครับแพ้น็อก แล้วก็มาต่อยคู่เอกกับเชิงเรือไวที่ต่อยมานาน และก็ขาหักมาบ่อย แต่จัดให้เพื่อให้เชิงเรือไวชนะครับ ยกเว้นว่าลูก้าจะฟุก สถิติสุดโหดต่อยครั้งเดียวแพ้น็อก แต่มาต่อยคู่เอกในรายการนี้ นี่เขาเรียกว่าขึ้นมาแล้วประกาศให้แชมป์ครับ คุณคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆไหม จะปั้นนะ เพื่อจะเอาแชมป์นี้ไปโปรโมทว่ามวยไทยกระจอก คำว่ามวยไทยของเขาเนี่ย ก็คือขอให้เป็นใครก็ได้แล้วบอกว่าเป็นมวยไทยเหมือนจะใช้เวทีนี้ในการปลุกปั้น มวยกุนขแมร์ ให้มายิ่งใหญ่ ดังนั้นประธานคนนี้แปลกๆนะครับ ถูกคนไทยวิพากษ์วิจารณ์มากครับ
ที่ถึงแม้ว่านักมวยกุนขแมร์กระดูกยุงครับอย่างเชิงเล็ดเวยจะได้รับการตัดสินให้ชนะในแมตช์นี้ในรายการมวยไทยกะจะโปรโมทกะจะโม้เต็มที่ครับว่ากุนขแมร์แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่เหนือมวยไทยครับสุดท้ายครับก็ต้องยิ้มแห้งหน้าแหกกลับประเทศทำได้เพียงแต่โพสต์แสดงความยินดีกับนักมวยกุนขแมร์ของเขาโดยที่แม้แต่จะไม่กล้าพิมพ์คำว่ากุนขแมร์ในการแข่งขันครั้งนี้เลยครับอุตส่าห์ล็อบบี้กันซะดิบดีครับถ่ายรูปกับ CEO รายการ L1 World Muay Thai Championship แล้วก็เอามาโพสต์หลอกแฟนๆกุนขแมร์ครับทำให้แฟนๆกุนขแมร์ครับเข้าใจว่าน่าจะมีเข็มขัดกุนขแมร์ในรายการมวยไทยอย่างแน่นอนครับสุดท้ายครับไม่วายโดนเบรกสนิทเลยครับเพราะว่าจากโพสต์ล่าสุดนะครับของตัวแทนจากท่านนายกสมาคมมวยไทยอาชีพโลกได้ออกมาโพสต์หักหน้าทางท่านรองประธานกุนขแมร์อย่างนายเสลดจันทรแบบไม่มีชิ้นดีเลยครับโดยในโพสต์ครับทางด้านตัวแทนสมาคมมวยไทยได้เขียนข้อความเอาไว้ว่างานนี้ได้เป็นตัวแทนของท่านนายกสมาคมมวยไทยอาชีพโลกขึ้นมอบใบประกาศความเป็นผู้เชี่ยวชาญมวยไทยให้กับมาสเตอร์คิมยิปซึ่งประวัติของเขาก็คือชาวฮ่องกงแต่ได้อาศัยและประกอบอาชีพมวยไทยที่มีประวัติการชกมากกว่า 130 ไฟต์อยู่ที่เมืองพัทยาประเทศไทยและปัจจุบันก็เป็นนักแสดงเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์ฮ่องกงและจากประวัติทั้งหมดตลอดการชก 130 ไฟต์ในประเทศไทยทางสมาคมเองจึงเห็นสมควรมอบใบแต่งตั้งให้กับมาสเตอร์คิมให้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านมวยไทยของทางสมาคมทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนมวยไทยตามแบบข้อบังคับของสมาคมกีฬามวยไทยอาชีพโลก
มันก็เป็นไปตามคาดครับ บักเชิงเรือไวแล้วก็ถีบแล้วก็ล้มถีบไปนั่นก็ล้มล้มล้มชนะเลย ได้แชมป์ได้แชมป์ แล้วเขาเป็นไงเขาทำอะไรต่อครับประหลาดมากครับไม่ยอมเอาเข็มขัดในรายการนี้ที่มีคำว่ามวยไทยมาให้ครับ จากนั้นเขาก็ทำมาเฉพาะพิเศษ เข็มขัดใหม่ที่ห้อยเนี่ยฮะ ไม่มีคำว่ามวยไทยไม่มีธงใดๆทั้งสิ้น เวลาเขาไปให้สัมภาษณ์เขาก็บอกว่า เขาก็ใช้คำอื่นนะครับเขาไม่กล้าพูดว่ามวยไทย ครั้งนี้ดีหน่อยครับ เพราะว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ สงสัยจากประเทศไทยเองเนี่ยสมาคมเองคงเห็นอะไรแปลกๆจากนั้นไม่รู้ว่าสมาคมมวยไทยโลกหักหลังหรือเปล่า ดันส่งตัวแทนไปในรายการนี้ครับส่งตัวแทนไปจากไทยครับ จากสมาคมมวยไทยอาชีพโลก ไปในรายการนี้ด้วย ไปนั่งดู ไปในงาน เพื่อจะให้ปรมาจารย์เจ้าของประธานเนี่ยคงกระซิบบอกว่าเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าเอากุนขแมมาโชว์นะ นี่รายการกูมวยไทยนะ กลายเป็นว่านะครับมีการหักหลังครับ คนไทยนะครับตัวแทนจากสมาคมมวยไทยอาชีพโลก ไปดูไปอยู่ในงานครับ แล้วก็ ขึ้นมอบประกาศให้รายการเห็นเลยว่ามึงอย่ามาเคลมนะ แล้วก็มอบอะไรบางอย่างให้กับประธานยิปคิม อ่านประวัติเลยว่า ไปฝึกมวยไทยและต่อยมวยไทยมาขนาดไหนขนาดไหนทำอะไรไปบ้าง เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วทางสมาคมมวยไทยอาชีพโลก จึงขอมอบเกียรติบัตรนี้ไว้ให้ แม่ท่านรองที่กลางมาตลอดครับเจอมุกนี้เข้าให้เจอดัดหลังเข้าให้ ขณะกางเกงมันยังใส่มวยไทย ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกว่าตัวเองคือกุนขแมในนั้นเลย และออกไปสัมภาษณ์ก็ไม่กล้าพูดกุนขแม แม้จะไม่พูดคำว่ามวยไทยเลยแต่มันก็ไม่กล้าพูดกุนขแม เดี๋ยวถูกยึดอีก ส่วนอนาคตต่อไปครับประธานคนนี้เราไม่รู้ครับ เหมือนส่งซิกเหมือนจะทำอะไรสักอย่าง ให้กุนขแมมีทางทำมาหากิน โปรโมท ที่มันกลางๆเนี่ยที่บอกว่าต่อไปเนี่ย จะให้เวทีนี้ ต้องเปลี่ยนหมดเลย เข็มขัดก็เปลี่ยนเป็นกุนขแม ชื่อรายการก็จะเป็นกุนขแม ทำไมประเทศนี้เขาคิดอย่างนี้ครับเนี่ย นะ ดังนั้นจับตาท่านประธานนี่นะครับแต่ครั้งนี้เรียกว่า ผ่านพ้นไปด้วยดี เรียกว่าหักหลัง ปิดปาก จะมากลางไอ้กุนขแมกุนขแมอ้าวเฮ้ย นี่รายการของมวยไทยแต่ไม่ใช่คนไทยไปต่อยนะครับ ก็คือเขาจะสร้างมวยไทยจากนานาชาติประมาณว่ามาเตะกระสอบ 2-3 ครั้ง 4 ครั้งเอาขึ้นต่อย ใช้คำมวยไทย ส่วนเกรดการดูมวยของคนเหล่านั้น มันคงไม่เหมือนคนดู ONE Championship มันไม่เหมือนคนไปดูมวยในประเทศไทยมันคนละเกรด ถ้าไปดูแบบนี้นะกระดูกยุงต่อยกับคนที่เคยต่อยมาครั้งเดียว แล้วแพ้เนี่ยโอ้โหนะฮะ นี่แหละครับจับตาดูนะครับผมนะฮะ โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ